สวัสดีค่ะ พบกับพัทยานิว อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะ มาชมบรรยากาศวันไหลพัทยานะคะ ที่สนุกมากและคนเยอะมากๆเลยค่ะ ปีนี้สนุกกันแน่นๆ ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าเลยนะคะ มาพบบรรยากาศกันค่ะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกสนานกันมากเลยนะคะ จัดกันคลึกครื้นมากเลยนะคะ ทั้งเส้นสุขุมวิทนะคะ เส้นชายหาดพัทยา แล้วก็ Walking Street แล้วก็ซอยต่างๆในพัทยานะคะ สาดน้ำไปให้ชุ่มฉ่ำกันเลยค่ะ หลังจากพาทุกท่านนะคะ มาพบบรรยากาศวันไหลพัทยาแล้วนะคะ สนุกสนานแล้ววันนี้ขอแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดๆดังๆนะคะ มาพัทยาต้องไปชิมค่ะ วันนี้นะคะ มีทั้งหมดสี่ร้านด้วยกันค่ะเริ่มต้นร้านแรกเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือใหญ่เฮียชอนะคะ ที่นี่นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเรือข้าวมันไก่แถมยังมีส้มตำไก่ย่างคอหมูย่างขาไก่ตุ๋นเห็ดหอมก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆอร่อยเข้าเส้นนะคะ ปรุงไม่ปรุงก็อร่อยค่ะ หลังบิ๊กซีพัทยาใต้นะคะ เข้าจากแยกไฟแดงพัทยาใต้มา สองร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ เปิดเวลา สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มกันเลยนะคะ แล้วก็มีขนมถ้วยด้วยนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ร้านที่สองนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือศรีอโยธยาค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆที่มีทั้งหมูทั้งเนื้อเมนูแนะนำค่ะ ต้มยำทะเลน้ำใส เย็นตาโฟต้มยำ ปรุงไม่ปรุงก็อร่อยเช่นกันค่ะ พิกัดนะคะ ด้านข้างบิ๊กซีเอ็กต้าพัทยากลางค่ะ ฝั่งศาลพระพรหมนะคะ เปิดทุกวันค่ะ สิบโมงเช้าถึง สามทุ่มกันเลยนะคะ ร้านนี้ก็เปิดดึกเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกซอยบงกชสองค่ะ ร้านนี้นะคะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือในตำนานเลยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแดงน้ำซุปหอมอร่อยนะคะ โรยมากับกากหมูเน้นๆ ตามด้วยถั่วป่นอร่อยๆค่ะ พิกัดนะคะ สุดซอยบงกช หกทับหนึ่ง พัทยาใต้ ร้านนี้เปิดตั้งแต่ตีห้าจนของหมดเลยนะคะ รีบๆไปกันนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ทาน ร้านที่สี่ค่ะ ดวงใจก๋วยเตี๋ยวปอกปอกนะคะ ที่นี่ก็เป็นญาติกับก๋วยเตี๋ยวปอกปอกซอยบงกชค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแดงน้ำซุปสีเหลืองหอมอร่อยนะคะ เมนูที่อยากแนะนำค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือปอกปอกต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอร่อยมากๆเลยนะคะ ไปแล้วให้คุ้มเต็มๆถ้วยเต็มๆชามกันเลยค่ะ พิกัดอยู่ตรงข้ามพัทยาซิตี้รีสอร์ทค่ะ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนของหมดเช่นกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ไปชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะคะ มาเที่ยวพัทยาก็ขอแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวสี่ร้านนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ งานหมีทะเลมาเสิร์ฟครั้งที่สามนะคะ ร้านนี้รวมร้านเด็ดร้านอร่อยในชลบุรีนะคะ ร้านดังนะคะ อย่าลืมไปกันเลยนะคะ ที่ลานกิจกรรมฝั่งชายหาดเซ็นทรัลพัทยาค่ะ ร้านนี้อร่อยแน่ๆหมีทะเลเขา confirm มานะคะ อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะช้อปปิ้งทานของอร่อยๆกันค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาขอบคุณสปอนเซอร์ของเราค่ะ Red Fight Academy นะคะ เปิดสอนมวยไทยค่ะ เปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะคะ เปิดสอนให้ทั้งคนไทยและต่างชาติค่ะ ต่อมาค่ะ ลิงไซคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่ที่นี่นะคะ ติดกับค่ายมวยเลยค่ะ มาเรียนมวยแล้วก็มาทานอาหารอร่อยๆ เครื่องดื่มเย็นๆที่ลิงไซคาเฟ่กันเลยนะคะ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ เทปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ เดอะพัทยานิว และ เดอะพัทยานิว อัปเดตค่ะ อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ